สวัสดีค่ะ หนังสือมนุษย์งานมีสุขกับ Happy SME เป็นหนังสือที่ได้รวบรวม กลยุทธ์เทคนิควิธีการในการที่ผู้ประกอบการ SME ไทย เขาใช้ในการที่จะผูกมัดใจ ลูกค้าพนักงาน หรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการดำเนินธุรกิจของเขาเนี่ยให้มีความสุข แล้วก็ส่งผลให้องค์กรของเขาได้รับประโยชน์เพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกำไรที่เป็นรูปแบบทั้งตัวเงินหรือไม่ใช่ตัวเงินนะคะมีทั้งกำไรเพิ่มขึ้นลดต้นทุน หรืออาจจะเป็นภาพลักษณ์ที่ดี การได้ลูกค้าที่ มีความซื่อสัตย์ต่อผลิตภัณฑ์ของเรา มีผลิตภัณฑ์ที่ดี ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นผลที่เกิดจากการที่องค์กรเหล่านี้เนี่ยเลือกที่จะใช้ความสุขมาเป็นส่วนหนึ่งในการดำเนินธุรกิจ ลองคิดดูสิคะว่ามันจะดีแค่ไหน ถ้าเราดำเนินธุรกิจโดยใช้ความสุข เป็นกลยุทธ์ในการที่จะมาสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันในเชิงธุรกิจ ซึ่งมันจะทำให้เราทำงานทำธุรกิจอย่างมีความสุข ได้เงินได้กำไรยังไม่พอนะคะ และเราก็ยังได้ดูแลคนรอบข้างที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของเรา ให้มีความสุขอีก เพราะฉะนั้นเนี่ย ในการทำธุรกิจแบบ Happy SME มันมีแต่ได้กับได้ คงเริ่มสนใจแล้วใช่ไหมคะว่าแล้วเราจะทำยังไง ถ้าท่านสนใจในรูปแบบของการดำเนินธุรกิจแบบ Happy SME ท่านลองติดตามอ่านในหนังสือมนุษย์งานมีสุขกับ Happy SME ค่ะ ที่สำคัญนะคะ การใช้ประโยชน์จากหนังสือเล่มนี้ คณะผู้จัดทำหวังว่าท่านจะได้แนวคิดนำไปจุดประกายในการสร้างสรรค์นวัตกรรมในการดำเนินธุรกิจให้มีความสุขแบบคนไทย เพิ่มพูนขึ้น และท่านก็จะเป็น Happy SME รายต่อไปค่ะ